เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถบ้านนะครับสภาพดี เดิมๆครับพร้อมใช้กันได้อีกยาว เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงางาม เป็นโฉมตาเหี่ยวแล้วนะครับ Honda Civic Dimension นะครับโฉมตาเหี่ยวเครื่องเกียร์ดีครับ ภายในสวยสมบูรณ์เบาะไม่ขาดเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า4บานนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลสบายห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าบางๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนัก กับราคาเบาๆ 54,999 บาทนะครับ ฮอนด้า ราคาเบาๆ คุ้มๆนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับ ราคานี้ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ตัวรถตอนนี้อาจจะมีเปื้อนฝุ่นบ้างนะครับ เข้าคาแคร์หน่อยก็สวย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูรถนัดทดลองขับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ